กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพามาสรุปนะคะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะแนวทางลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันเนาะไม่ได้รูด1นะคะเสียดายมากเลย19ก็หลุด แต่ถ้าใครรูด9นะคะ มานะคะ12นะคะก็หลุดไปเนาะ96มานะคะนี่มาตัวแถมด้วยแล้วก็เข้าตัวเน้นตัวชอบด้วยนะคะ เกือบลืมอีกตั้งหากนะคะ69นะคะโพดโพบุกโมบักแตงนะโพดโพสมโอบุกโมบักแตงนะคะ โอเคนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าเดี๋ยวเรามารับชมเม็ดเดียวกันก่อนเนาะเม็ดเดียวของวันนี้กันนะคะสำหรับเม็ดเดียวคิดไม่ตกและคิดนานมากนะคะ คิดไม่ตกแล้วก็คิดนานมากเลยน้องสำหรับแนวทางเนาะน้องสาวโซ่คิดมากคิดไม่ตกคิดเยอะนะคะ เงินหลายโพดโพบุงโมบุกแตงนะคะเพราะว่าตัวเด่นเยอะซะเหลือเกินนะคะ0มี0นะคะมี3มี5นะคะ มี8มี4นะคะ แล้วก็มี1นะพี่น้องค่ะ ใครจะจับในตารางก็ได้นะคะ ตารางใครชอบในตารางก็ได้ที่จริง1ก็มีนะคะสำหรับเด่นนะคะ เม็ดเดียวเนาะเม็ดเดียวนะคะ เด่นไม่อยากจะพูดเลยนะคะ เด่น0เด่น3เด่น5แล้วก็เด่น1นะ1ก็ยังมีนะคะ แต่ว่าน้องสาวโซ่จะรูดไปตัวเดียวนะคะ3ก็ชอบนะคะ รอบก่อนก็รูด3 3ไม่มานะคะ รอบนี้ไม่เอานะคะ จะเอา0แล้วนะคะโมโหนะคะเงืดหลายเนาะจับ0ไปเลยบัดทีนี้0แน่ๆเลยพี่น้อง0มาแท้ๆมาแน่ๆนะคะ ไม่มาก็ตัดออกจากกองมรดกนะคะ ที่แน่ๆ00เบิ้ลนะคะ 01เนาะมีนะคะ01 02ไม่มีนะคะมี03นะ มี04นะใครชอบรูดก็รูดไปเลยนะคะ0เนาะ04มีนะคะมี05มีนะคะ06มีนะคะ07ก็มีนะคะ08ก็มีที่สำคัญ09ก็มีนะคะ อ้าว งานงอกแล้ว09ไม่มีนะคะเหมือนเต็งชอบก็เลยใส่ไปโพดโพบงโมบักแตงนะคะแต่ตัวที่น้องสาวโซชอบนะคะนี่นะคะก็จะเป็น00นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า03นะคะ03 05 03 05 07นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น08นะคะ1 2 3 4 5เดี๋ยวเราไปดูตัวเจาะกันนะคะนี่จดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า สายวิ่งนะคะก็จะเป็น1เนาะ มี1มี8นะคะ มี3มี5มี0นะคะแล้วก็มี4นะคะ สำหรับเด่นนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่นไป ที่3กับ5นะคะ เจ้า3กับ0นะ3 5 8 5นะคะเขาจะเป็นตัวเดียวกันนะคะ สำหรับเด่น3นะคะก็จะมี3003นะคะ3113นะคะ3 3 5เราเอาแล้วเนาะ3 5 8 5เราเอาแล้วนะคะ34นะคะ3443นะคะ สำหรับเด่น5นะคะก็จะมี5005 5445นะคะ5775นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันเนาะ ชุดกันนะคะ แล้วไปเขียนปากกาสีน้ำตาลเฉยเลยนะคะ เงินลายน้องสาวโซ่กระเดยนะคะ ชุดกันก็จะเป็น01นะคะ แล้วก็จะเป็น80นะคะ0180เนาะ78นะคะ78แล้วก็จะเป็น51นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็ ใครชอบก็ตามแต่น้องสาวโซ่ชอบเบิ้ลนะคะสำหรับงวดนี้มี3 3 0 0 3 3 4 4นะคะ55เอาแค่นี้พอนะคะ ตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น0330นะคะ3585นะคะชอบทั้งคู่นะคะ5775นะคะ7887เนาะ1331 123 45ครบแล้วนะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโดยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า